إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين, ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله. ขอความสันติสุขความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประสบแด่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ นั่นคือการอิบาดะห์ในรอบสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการละหมาดเพื่อที่จะเคารพภักดีหรือว่าศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ขอย้ำเตือนกับเราทุกๆคน ที่อยู่ณที่นี้ ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งแน่นอนไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นเสบียงที่ยิ่งใหญ่ และแน่นอนจะเป็นเสบียงที่นำพาเราไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกเสียจากการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อัลฮัมดุลิลลาห์ แน่นอนพี่น้องสิ่งแรกที่เราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะต้องนึกถึงและขอบคุณนั่นคือเนียมะห์ต่างๆที่อัลลอฮฺประทานมาให้กับเราบนหน้าดุนยานี้ซึ่งเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือเนียมะตุลอิสลามคือการที่อัลลอฮฺให้เรายังเป็นมุสลิม เกิดขึ้นมา เป็นมุสลิมหรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งเข้ารับอิสลาม และแน่นอนณขณะนี้เราก็ยังเป็นมุสลิมเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแน่นอนสิ่งนี้จะเป็นเพียงแค่สิ่งเดียว ที่ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ดีมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่แต่ถ้าเรายังเป็นบุคคลหนึ่งที่ยังศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเราก็มีสิทธิ์ในการเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่คือเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดที่เราจะต้องรักษา และอีกสิ่งหนึ่งที่เหมาะกับเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้นั่นคือเนียมะห์ที่เรียกว่าอัลอัมหรือว่าอัลอามานความปลอดภัยนั่นเองซึ่งเราเองณปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นถึงเรื่องราวของสิ่งที่มันก่อความเดือดร้อน หรือว่าสิ่งที่มันทำให้พี่น้องของเราไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือว่าไม่ใช่มุสลิมเนี่ย ทางภาคอีสานเนี่ยเกิดความเดือดร้อนด้วยกับการที่พวกเขาไม่มีความปลอดภัยในการดำรงชีวิตถึงที่ก่อนทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขามีความปลอดภัยแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบให้พวกเขาได้พบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นการสงครามหรือว่าการคุกคามนั่นเองฉะนั้นเราเองถึงแม้ว่าจะไม่โดนสิ่งเหล่านั้นแต่เราจะต้องฉุกคิดและก็ใคร่ครวญว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ยังให้กับเราอยู่เนี่ยนั่นคือความปลอดภัยเนี่ยมันคือเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องขอบคุณและก็ช่วยกันขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาสิ่งที่เรามีอยู่นั่นคือความปลอดภัยอันนี้เนี่ยไปตลอดนั่นเองอัลฮัมดุลิลละห์สิ่งหนึ่งพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับเราในวันนี้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นคือสิทธิในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคม สิทธิที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมณที่นี้เนี่ยอยากจะพูดไปในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วมกันในชุมชน เพราะเราเองเนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่มานั่งฟังคุตบะห์ณมัสยิดแห่งนี้เนี่ย เราเองอยู่ในชุมชนแห่งนี้ และแน่นอนว่าเมื่อเราอยู่ในชุมชนแห่งนี้เนี่ยอิสลามไม่ได้สอนให้เราเองเนี่ยอยู่เพียงแค่ตัวเรา อิสลามไม่ได้สอนให้เราเองอยู่ด้วยกับความรักที่มีอยู่ในตัวเราและครอบครัวของเราหรือว่าญาติพี่น้องวงตระกูลเชื้อสายของเราเท่านั้นแต่อิสลามสอนให้เราได้รู้ว่าอินนามันมุมินูนะอิควะแท้จริงพี่น้องทุกคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ย คือผู้ที่เป็นพี่น้องกันนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองที่เราจะต้องให้สิทธิกับพวกเขา ในสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นสิทธิที่ต้องมอบให้ นั่นเองไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย อิสลามก็สอนให้เราให้สิทธิกับพวกเขาไม่อนุญาตในการที่จะละเมิดในสิทธิต่างๆที่พวกเขาควรจะได้รับฉะนั้นเนี่ยอยากจะพูดถึงสองสิทธิสำคัญ ที่ถ้าเราเองช่วยกันรักษา สองสิทธินี้เนี่ยมันจะทำให้ชุมชนหรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่ส่วนรวมตรงนี้เนี่ยมันเกิดความสงบและเกิดความสุขด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานนะพี่น้องมาฟัตรกนาฟิลกิตาบิมินชัย เพราะว่าเราเนี่ยหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ละเลย ในคัมภีร์อัลกุรอานสิ่งใดเลย หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งที่มนุษย์ควรจะได้รับประโยชน์จากมันในดุนยาและอาคิเราะห์และเช่นเดียวกันทุกสิ่งที่มนุษย์ ควรที่จะได้รับการปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆสิ่งที่มันเลวร้ายทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เนี่ยทุกอย่างมันมีอยู่ในอัลกุรอานทั้งหมดอัลลอฮฺบอกทั้งหมดไว้ในอัลกุรอานฉะนั้นเช่นเดียวกันการอยู่กันอย่างเป็นส่วนรวมด้วยความสงบและความสุขและเกิดความดีงามเนี่ยในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้ละเลยในสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นเนี่ยสิทธิแรกที่จะทำให้ชุมชนของเราหรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยมีความสุขและเกิดความดีงามซึ่งกันและกัน นั่นคือการให้สิทธิกันระหว่างเพื่อนบ้าน ฮักกุจญาร์ หรือว่าเพื่อนบ้านนั่นเอง ซึ่งแน่นอนคำว่าเพื่อนบ้านในรูปแบบหรือว่าในทัศนะของอิสลามเนี่ยไม่ได้หมายความเป็นแค่คนที่อยู่บ้านติดกับเราชายคาติดกันเพียงเท่านั้น หรือว่าคนที่อยู่ด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านหลังบ้านของเราเท่านั้นแต่ในทัศนะของอิสลามเนี่ยคำว่าเพื่อนบ้าน คือบุคคลที่อยู่รอบข้างเราทั้งหมดจนกระทั่งว่านักวิชาการบางคนเนี่ยบอกว่ากระจายไปจนถึงกระทั่งสี่สิบหลังเนี่ย ไปด้านซ้ายสี่สิบหลังด้านขวาสี่สิบหลังด้านหน้าก็สี่สิบหลังและด้านหลังก็เช่นเดียวกันสี่สิบหลังเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยทุกๆด้านสี่สิบหลังเนี่ยนั่นคือคนที่เรียกว่าเพื่อนบ้านที่เราจะต้องมอบสิทธิ ที่ดีงามให้กับพวกเขาไม่ก่อกวนไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับพวกเขา หรือว่านักวิชาการบางคนบอกคำว่าเพื่อนบ้านคือคนที่ใช้มัสยิด หรือว่าที่ที่สุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร่วมกันเนี่ย ถือว่าเป็นเพื่อนบ้าน ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนหรือว่าขอบเขตไหนที่จะเรียกว่าเพื่อนบ้าน อิสลามหมายถึงว่าทุกคนที่มีความเกี่ยวพันกับเราในการดำรงชีวิตในแต่ละวันในชีวิตประจำวันเนี่ยนั่นคือเพื่อนบ้านของเราทั้งสิ้นที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงของเรากับเรา ฉะนั้นทั้งชุมชนตรงนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของชุมชน ทุกคนในชุมชนนี้เปรียบเสมือนกับเพื่อนบ้านของเราทั้งสิ้น ที่เราจะต้องมอบสิทธิซึ่งถือว่าเป็นสิทธิที่สำคัญอย่างหนึ่งในอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงสิทธิสิบประการพี่น้องในอัลกุรอาน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสิทธิของเพื่อนบ้านอัลลอฮฺกล่าวในอัลกุรอานว่า วะบุดุลลอฮ์วะลาตุชริกูบิฮิชัยอาจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และอย่าได้ตั้งภาคีนำสิ่งใดเนี่ยมาเทียบเคียงกับพระองค์นี่คือสิทธิที่สำคัญที่สุด คือให้ความเป็นหนึ่งกับอัลลอฮ์และพระองค์กล่าวต่อวะบินวาลิดัยนิอิห์ซานา และจงปฏิบัติดีต่อบิดามารดา ปฏิบัติดีต่อบิดามารดาเป็นสิทธิประการที่สองรองลงมาจากสิทธิที่ต้องมอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิดิลกุรบาสิทธิประการที่สามคือสิทธิของญาติใกล้ชิดของเรา วัลยะตามา และเด็กกำพร้าวัลมาซากีนคนยากคนจน วัลจาริดิลกุรบาและเพื่อนบ้านที่เป็นญาติใกล้ชิดของเรานี่ก็คือสิทธิสำคัญประการหนึ่งวัลจารินจุนุบและก็เพื่อนบ้านที่ไม่ใช่ญาติใกล้ชิดของเรา สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอายะนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตและเราพิจารณาเราจะรู้ว่าอัลลอฮฺบอกถึงสิทธิที่สำคัญบนหน้าดุนยานี้นั่นคือสิทธิของอัลลอฮฺและสิทธิของบิดามารดาและอื่นๆแต่ในนั้นเนี่ย ซึ่งมันรวมไปด้วยกับสิทธิที่สำคัญที่มนุษย์ต้องมอบให้แก่กันมันมีสิทธิของเพื่อนบ้านอยู่ มันจึงเป็นการบ่งบอกว่าเราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบสิทธิให้กับอัลลอฮฺจะมอบสิทธิให้กับญาติใกล้ชิดของเราจะมอบสิทธิให้กับบิดามารดาของเราปฏิบัติดีต่อพวกเขาเหล่านั้น แต่เราเองไม่สนใจ เราเองไม่ใยดีต่อสิทธิของเพื่อนบ้านแน่นอนเรายังถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่สมบูรณ์ไม่ได้เป็นบุคคลที่มีอีหม่านที่สมบูรณ์ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวไว้เช่นเดียวกันว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรใครก็ตามที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์หมายความว่าเขาศรัทธาว่าอัลลอฮ์คือผู้ที่ประทานสิ่งที่ดีงามให้กับเขาผู้ที่เป็นพระเจ้าของเขาองค์เดียว ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และแน่นอนถ้าเขาทำผิดอัลลอฮ์ก็มีสิทธิ์ในการที่จะลงโทษเท่ากับสิ่งที่เขาทำผิด และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์คือศรัทธาที่รู้ว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองและจบชีวิตไปในรูปแบบสภาพนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ซึ่งไม่มีใครจะหนีพ้นในวันนั้นใครก็ตามศรัทธาเช่นนี้เนี่ย ซึ่งทุกคนณที่แห่งนี้เชื่อมั่นและก็อีหม่านต่อสิ่งนี้ ฉะนั้นท่านนบีบอกว่าอย่างไรเมื่อเราเชื่อมั่นในสิ่งนี้เนี่ยฟัลยุกริมจารอฮูจงให้เกียรติต่อเพื่อนบ้านของเรา ให้เกียรติให้สิทธิของเพื่อนบ้านของเรา เราทุกคนเนี่ยหวังที่จะให้คนอื่นให้เกียรติกับเราเราอยากที่จะให้เพื่อนบ้านของเราคนที่อยู่รอบข้างบ้านเราเนี่ยให้เกียรติหรือว่าให้สิทธิกับเรา เช่นเดียวกันถ้าเราหวังในสิ่งนั้นคนอื่นๆที่เขาอยู่ข้างเรา เพื่อนบ้านของเราเขาก็หวังในสิทธิที่เราจะต้องมอบให้แก่เขาเช่นเดียวกัน หรือว่าอีกหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ท่านนบีกล่าวว่าลายุมินุลายุมินุลายุมินุ จะยังไม่เป็นบุคคลที่ศรัทธาอย่างสมบูรณ์นบีกล่าวเช่นนี้เนี่ยสามครั้ง จะยังไม่เป็นบุคคลที่ศรัทธาที่สมบูรณ์และจะยังไม่เป็นบุคคลที่ศรัทธาที่สมบูรณ์ลายะมะนุจารุฮูบะวาอิกอฮู คือคนที่เขาเองเนี่ย ไม่ทำให้เพื่อนบ้านของเขาเองเนี่ยปลอดภัยจากความเลวร้ายของเขา ใครก็ตามเนี่ยที่เขายังก่อความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านของเขาที่อยู่รอบข้างบ้านเนี่ย เพื่อนบ้านของเขาไม่ได้รับความปลอดภัยไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขเนี่ย แน่นอนคนเหล่านั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ยังมีอีมานที่ยังไม่สมบูรณ์ และแน่นอนถ้าบุคคลใดมีอีมานที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะนำพาไปสู่ความเลวร้ายอีกมากมายและนำไปสู่การลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเนี่ยด้วยกับอายะห์กุรอานด้วยกับหะดีษที่เราได้ยกให้กับพี่น้องได้รับฟังเนี่ยมันจะทำให้เราได้คิดและไตร่ตรองได้ว่าการที่เรามีเพื่อนบ้าน ซึ่งทุกคน ที่อยู่ณชุมชนแห่งนี้เนี่ยบ้านติดติดกันทั้งหมด ทุกคนมีเพื่อนบ้านหมดฉะนั้นเมื่อเราทุกคนมีเพื่อนบ้านเราก็จะต้องมอบสิทธิให้กับเพื่อนบ้านของเราด้วยกับสิ่งที่ดีงาม สิ่งใดก็ตามที่มันเป็นการก่อความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านของเราเราต้องละทิ้งในสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนในด้านของทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนในด้านของเสียงไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนในด้านของจิตใจ การนินทาการขุดคุยในเรื่องราวของพี่น้องที่เขาไม่อยากให้เรารู้เนี่ยเราไปสืบเสาะอยากที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น อยากที่จะไปเปิดเผยประจานเรื่องราวของพี่น้องที่เขาไม่อยากให้เรารู้เนี่ยแน่นอนนั่นคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในวันที่เราไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเนี่ย สิทธิที่เราจะต้องมอบให้กับพี่น้องมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันคือสิ่งที่สำคัญ ไม่อนุญาตในการที่เราจะก่อปัญหาใดๆไม่อนุญาตในการที่เราจะไปกีดขวาง บ้านเรือนของพี่น้องหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เลวร้ายไปมากกว่านั้นคือการกระทำต่อพี่น้องในพื้นที่ ซึ่งที่เราเองทุกคนมีพื้นที่ของเราเองมีบ้านของเราเองเราก็ไม่อยากให้ใครมารุกล้ำพื้นที่ของเราเช่นเดียวกันเมื่อเราไม่อยากกระทำสิ่งเหล่านี้กับพี่น้องเราก็จะต้องไม่ลุกล้ำพื้นที่ของพี่น้องเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่ทำให้พี่น้องของเราเนี่ยเมื่อเขาอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุข และเกิดการรบกวนต่อเขาเนี่ยนั่นคือการรบกวนทั้งสิ้นฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรากระทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการอาธรรมในรูปแบบหนึ่ง และการอาธรรมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่ในวันกิยามะห์ต่อให้เราจะมีความดีมากมายแต่ถ้าเรายังไม่ได้ขอมาอัฟต่อพี่น้องในการอาธรรมในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเองจะต้องชดใช้ในสิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องยกความดีไปให้กับพี่น้องเหล่านั้นที่เราอาธรรมต่อเขาแต่ถ้าความดีที่เรายกไปให้กับเขาไม่เพียงพอความผิดของเขาก็ต้องยกกลับมาให้เรา ซึ่งเราทุกคนณที่นี้ก็มีความผิดกันทุกๆคน ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆและก็ไม่ใช่เรื่องที่เราเองจะมองข้ามแต่เราเองต้องพยายามตักเตือนกันเห็นสิ่งใดก็ตามเนี่ยที่มันเป็นการรบกวนต่อพี่น้องเราจะต้องตักเตือนกัน ฉะนั้นในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ท่านนบีได้บอกเนี่ย การที่เป็นพี่น้องซึ่งกันและกันและจะเกิดความดีงามและความรักได้คือการที่เราจะต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อ และก็แบ่งปันซึ่งกันและกันท่านนบีบอกว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ย คือบุคคลซึ่งที่เขาเองเนี่ยอิ่มท้องและก็เพื่อนบ้านของเขาก็จะต้องอิ่มท้องด้วย หมายความว่าเมื่อเขาทำอาหารแต่เพื่อนบ้านของเขาไม่มีอาหารจะรับประทานเนี่ยเขาก็จะแบ่งอาหารให้กับเพื่อนบ้านของเขา นั่นเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่อิสลามสอนเราฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่มันมากไปกว่านี้แล้วเราสามารถช่วยเหลือกันได้ เราก็จะต้องพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งนั่นคือสิ่งที่สำคัญอย่างมากฉะนั้นเนี่ยพี่น้องสิ่งที่เราพูดคุยในวันนี้เนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันจึงเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยทุกคน จะมองข้ามกันไม่ได้อย่างแน่นอนนั่นคือสิทธิที่ทำให้เราทุกคนจะมีความสุขมีความสงบและเกิดความดีงามในการอยู่ร่วมกัน คือการที่เราจะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีให้กับคนอื่นและเมื่อเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีให้กับคนอื่นเนี่ยคนอื่นๆก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีให้กับเราด้วยเช่นเดียวกัน มีสลัฟท่านหนึ่งเนี่ยพี่น้องบุคคลในยุคอดีตเนี่ยในยุคสามร้อยปีแรกเขาถูกถาม ถูกถามว่า โรคภัยใดล่ะ โรคภัยใดล่ะที่มันจะเป็นโรคภัยที่ไม่มีวันที่จะขาดหายไปไม่มีวันที่จะรักษาให้มันหายไปได้ สำหรับท่านนี้ได้บอกว่าโรคภัยที่มันจะไม่มีสิทธิ์ในการรักษาให้มันหายได้ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บธรรมดาแต่มันคือโรคภัยที่มันเกิดขึ้นจากเพื่อนบ้านที่ไม่ดี เมื่อเราอยู่บ้านเขาทำให้เราไม่รู้สึกไม่มีความสุขไม่มีความสงบเมื่อเราไม่อยู่บ้านเขาก็ทำให้เรารู้สึกกังวลว่าจะมีปัญหาที่บ้านไหมนินทาเรา หรือเมื่อเราเองยอมไม่พูดคุยหรือว่า ไม่ ไม่ยอมที่จะตอบโต้กับเขาเนี่ย เขาเองก็จะข่มเหงเรารังแกเราเอารัดเอาเปรียบเรานั่นคือโรคภัยที่ไม่มีวันที่จะขาดหายบรรดานักวิชาการจึงได้บอกว่า สิ่งที่บรรดาเพื่อนบ้านจะทำให้แก่กันเนี่ย และมันก่อความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านอีกคนนึงเนี่ย อนุญาตในการที่เราเองเนี่ยหรือว่าสมควรในการที่เราเองจะย้ายบ้านหนีด้วยซ้ำ นั่นคือสิ่งที่มันบอกถึงความสำคัญและยิ่งใหญ่ของการที่เราจะต้องมอบสิทธิให้แก่กันและเราที่อยู่ในชุมชนนี้เนี่ยเราทุกคนไม่ได้เป็นเพียงแค่เพื่อนบ้านกันแต่เราโดยส่วนใหญ่ เป็นเพื่อนบ้านกันเป็นพี่น้องมุสลิมกัน และแน่นอนเราหลายๆคนก็เป็นญาติพี่น้องที่อยู่ในวงตระกูลเดียวกัน ฉะนั้นสิทธิที่เรามอบให้แก่กันณตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสิทธิที่มอบให้แก่เพื่อนบ้านเท่านั้นแต่คือการที่เรามอบสิทธิให้กับพี่น้องมุสลิมและคือการที่เรามอบสิทธิให้กับญาติของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราทำในสิ่งที่ดีเนี่ย มันก็จะเกิดความดีสามอย่างที่เราได้บอกไปแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราละเมิดมันก็จะเกิดความผิดทั้งสามอย่างที่เราได้กล่าวไปนั่นเองฉะนั้นนี่คือสิทธิสำคัญประการแรกที่ถ้าเรารักษาจะเกิดความดีงามและความสงบในชุมชนของเราและอีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นประการที่สำคัญเช่นกัน นั่นคือสิทธิ ในพื้นที่ส่วนรวม โดยเฉพาะถนนหนทางหรือว่าพื้นที่ที่เราใช้ร่วมกันเนี่ย นั่นคือสิทธิที่สำคัญอย่างมากที่เราจะไม่สามารถที่จะยึดโยงมาเป็นสิทธิของเราเอง หรือว่าละเมิดในสิทธินั้นแล้วบอกว่านี่คือหน้าบ้านของฉันนี่คือพื้นที่ของฉันนี่คืออาณาบริเวณของฉัน เพราะเราทุกคนในวันนี้เนี่ยแค่มองในเรื่องราวในดุนยาเนี่ยพี่น้อง เรายังรู้เลยว่าพื้นที่ที่เราอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันคือพื้นที่บ้านของเราและรอบรั้วเราเท่านั้น สิ่งที่มันเกินจากรั้วเราไปเนี่ยมันไม่ใช่สิทธิของเราแล้วมันคือพื้นที่ส่วนรวมที่เราจะต้องรักษาและก็มอบให้กับคนอื่นไม่กีดขวางไม่ขัดขวางหรือว่าไม่ทำให้พื้นที่ส่วนรวมเหล่านั้นเนี่ยมันคับแคบ และทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเกิดความยากลำบาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์นะพี่น้องอียากุมวันยูลูส บิตตุรกอตฟิตตุรกอตท่านนบีบอกสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงระวังการนั่งบนถนนหนทาง จงระวังการนั่งบนถนนหนทาง บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามท่านนบีว่า โอ้รอซูลเอ๋ยและถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นล่ะในการที่เราจะไปนั่งบนถนนหนทางเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรท่านนบีว่าฟะตู อัตตุรุกอตฮักกะฮู จงให้สิทธิต่อท้องถนนหรือว่าพื้นที่ส่วนรวมตรงนั้น ถ้าเราจำเป็นที่เราจะต้องไปนั่งหรือว่าไปพูดคุยหรือว่าทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นธุระเนี่ยก็ต้องมอบสิทธิให้กับพื้นที่ส่วนรวมตรงนั้นหรือว่าท้องถนนตรงนั้น ท่านนบีบอกสิทธิที่เราจะต้องมอบให้เนี่ยหนึ่งเลยคืออะไร กอดุลบะศร คือการที่เราเองเนี่ยจะต้องลดสายตาลง ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามมีความจำเป็น ในการที่จะต้องพูดคุยหรือว่านั่งในพื้นที่ส่วนรวมนั่งบนท้องถนนของชุมชนเราเนี่ย ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ที่ศาสนาบอกว่าใครละทิ้งจะเป็นสิ่งที่ดีงามมากกว่าแต่ถ้าใครเองนั่งเป็นนิจศีล นั่งเป็นเรื่องราวธรรมชาติในพื้นที่บนพื้นที่ส่วนรวมบนถนนหนทางที่คนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นนั่นคือสิ่งที่น่ารังเกียจในศาสนาซึ่งนบีได้บอกไว้ในหะดีษบทนี้ฉะนั้นเนี่ยนบีบอกถ้าเราจำเป็นจริงๆต้องนั่งหรือว่ามีธุระจริงๆเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องมีเลย คือต้องยับยั้งสายตาของเรา อย่าไปมองในสิ่งต่างๆที่มันไม่ควรมอง เรามีธุระในการพูดคุยบนท้องถนนบนพื้นที่ส่วนรวมแต่ใช้สายตาเรามองไปทั่วเลยคนเดินผ่านผ่านไปผ่านมา บรรดาเพศตรงข้ามเดินผ่านมา หรือว่าเราหยุดหยุดพูดคุยหน้าบ้านใครเราก็จะมองสอดส่องไปในบ้านของเขาเนี่ย นั่นคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดความผิดกับเรา แน่นอนมันคือความผิดที่เราจะต้องรับผิดชอบในวันกิยามะห์ ท่านนบีบอกฉะนั้นเมื่อเราจำเป็นลดสายตาของเราให้ได้ แต่ถ้าเราไม่สามารถลดสายตาของเราได้ก็อย่าไปยืนบนถนนหนทางก็อย่าไปนั่ง บนถนนหนทางหรือว่าบนพื้นที่ส่วนรวมนบีบอกสิทธิประการที่สองซึ่งสำคัญอย่างมากวะกัฟุลอาซา คือการที่เราจะต้องยับยั้งสิ่งที่มันจะก่อความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องของเรา เมื่อเราจำเป็นที่ต้องอยู่บนถนนหนทางหรือว่าบนพื้นที่ส่วนรวมเนี่ยเราอย่าก่อความเดือดร้อนบนพื้นที่เหล่านั้น ฉะนั้นด้วยกับหะดีษบทนี้ไม่ได้หมายความไปแค่นั่งในพื้นที่ส่วนรวมและก่อความเดือดร้อนแต่มันหมายรวมไปถึงทุกสิ่งที่เราก่อความเดือดร้อน ให้กับคนในชุมชนของเราในพื้นที่ส่วนรวมซึ่งไม่ใช่พื้นที่ของเราเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและตอบคำถามในวันกิยามะห์ บรรดาชนชาวสลัฟในอย่างอิหม่ามอะห์มัดเองเนี่ยท่านได้บอกนะว่าแม้กระทั่งฉันเองเนี่ยมีบ้านที่มันอยู่ติดกับถนนหรือว่าพื้นที่ส่วนรวมเนี่ย ฉันจะทาสี หรือว่าจะทำสิ่งใดก็ตามหรือว่าฉาบปูนเนี่ยในรั้วบ้านของฉันเนี่ยซึ่งแน่นอนถ้าเมื่อฉันฉาบปูนหรือว่าทาสีเนี่ยมันจะเกินพื้นที่บ้านของฉันเนี่ยฉันจะไม่ทำถามว่าการทาสีหรือว่าการฉาบปูนเนี่ยพี่น้องมันจะเกินพื้นที่ส่วนรวมสักเท่าไหร่ แต่คนในยุคสลัฟบอกว่าฉันกลัวว่าฉันจะต้องไปตอบคำถามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์แต่ในวันนี้เราทุกๆคนเนี่ย เรารู้ดีว่าพื้นที่บ้านของเรามีขนาดเท่าไหร่ แต่เราเอง เลยพื้นที่บ้านของเราเรานำสิ่งนู้นสิ่งนี้มาตั้งในบ้านของเรานั่งหน้าบ้านของเรารอบบ้านของเราให้คนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยเกิดความยากลำบาก ฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้อง แต่อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องชุมชนของเราเนี่ย มีคณะกรรมการมีประธานชุมชนซึ่งเราเองเนี่ยเห็นว่ากฎของชุมชนของเราเนี่ยอนุโลมต่อพี่น้องเพราะเราทุกคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ในเลือดเนื้อเชื้อไขหรือว่าญาติตระกูลเดียวกัน คนในชุมชนจึงตั้งกฎขึ้นมาว่า การที่เราเองจะวางสิ่งของหน้าบ้านโดยเฉพาะการจอดรถหน้าบ้านมันเป็นสิ่งที่อนุโลมในการที่เราจะทำได้แต่ด้วยกับการที่จะต้องไม่รบกวนต่อพี่น้องที่สัญจรผ่านไปผ่านมา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์เมตตาให้กับเราที่อยู่ในชุมชนนี้ แต่ถ้าเรามองในสิทธิที่ท่านนบีได้บอกโดยพื้นฐานของอิสลามเนี่ยไม่อนุญาต ในการที่เราจะนำสิ่งใดเนี่ยไปวางไปกีดขวางหรือแม้กระทั่งจอดรถเนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ใช่บ้านของเราเอง เพราะเราจะต้องตอบคำถามในวันกิยามะห์แต่ชุมชนของเราท่านนบีบอกว่าอย่างไรอันมุสลิมูนะอาลาชูรูติฮิมอันมุมินูนะอาลาชูรูติฮิมบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยอยู่บนเงื่อนไขของพวกเขา ฉะนั้นพวกเขาเองถ้ามีเงื่อนไขใดๆหรือว่ากฎระเบียบใดๆที่บอกกันไว้ว่าอนุโลมในการทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย แต่เราเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะทำได้เนี่ยเช่นการจอดรถหน้าบ้านที่ไม่รบกวนต่อพี่น้องเนี่ย เราก็จะอนุญาตในการทำสิ่งนั้นได้ แต่เราจะต้องคำนึงไว้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะอนุโลมในการที่เราจะทำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่เราเองจะต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิทธิที่มอบให้แก่ส่วนรวมถ้าวันใดก็ตามเนี่ยเรามีความสามารถในการที่จะไม่วางไม่กีดขวางสิ่งเหล่านี้ในพื้นที่ส่วนรวมเราก็จะต้องกระทำฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยซึ่งแน่นอนในชุมชนของเราพื้นที่แต่ละบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมาย เราอาจจะเกิดความยากลำบากถ้าเราจะเอารถเข้าไปจอดในบ้านกันทุกๆคน แต่เราเองเมื่อเราไม่สามารถจอดในพื้นที่ของเราได้ เราก็จะต้องจอดอย่างระมัดระวังจอดด้วยไม่กับรบไม่ไม่ด้วยกับการรบกวนคนอื่น หรือว่าถ้าเราไม่จอดเราก็อย่านำสิ่งใดมาตั้งหน้าบ้านของเรา ด้วยกับการที่เราใช้สิทธิ์ว่าก็ในเมื่อคนอื่นเขายังจอด เราไม่จอดหรอกเพราะบ้านเรามีที่จอดแต่เราจะเอาสิ่งอื่นไปตั้งเพื่อกีดขวางพื้นที่คนอื่นสิ่งนี้เราก็ต้องตอบคำถามในวันกิยามะห์และเช่นเดียวกันคนอื่นๆที่เห็นว่าพี่น้องเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่วางสิ่งใดหน้าบ้านไม่มีสิ่งใดกวาด กีดขวางทางสัญจรหน้าบ้านของเขาเนี่ย เราก็มักง่ายในการที่เราจะไปอยู่ไปจอดหรือว่าไปวางสิ่งอื่นๆของเราเนี่ยหน้าบ้านเขา เราก็จะต้องไปตอบคำถามในวันกิยามะห์เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย้ำเตือนเราคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่ามันคือสิทธิที่สำคัญในการที่จะทำให้เราอยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่ส่วนรวมอย่างมีความสุข คือการที่เราต้องแบ่งปันกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันแต่ถ้าสิ่งใดก็ตามที่เรารู้ว่ามันคือการรบกวนการละเมิดต่อสิทธิส่วนรวมเราจะต้องละทิ้งพยายามที่จะละทิ้งให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าสิ่งใดมันอนุโลมกันได้ วางสักแป๊บเดียวจอสักแป๊บหนึ่ง เราก็อนุโลมในสิ่งเหล่านั้นกันได้แต่ถ้ามันมากเกินไปมันเป็นการรบกวนจนเกิน และเป็นการรบกวนตลอดเวลาเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเองก็จะต้องระมัดระวังเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นการละเมิดต่อพี่น้องเพียงคนเดียว แต่มันคือการละเมิดต่อคนทั้งหมดที่เขาจะต้องสัญจรผ่านหนทางตรงนั้นนั่นเองฉะนั้นนี่แหละพี่น้องนี่คือสิทธิสองประการที่อยากย้ำเตือนเราทุกคน นั่นคือสิทธิของเพื่อนบ้านที่เราต้องมอบให้แก่กันซึ่งสำคัญอย่างมากในอิสลามและอีกประการหนึ่งคือสิทธิของพื้นที่ส่วนรวมที่ต้องมีให้แก่กันและกันฉะนั้นเนี่ย เราทุกคนหวังที่พี่น้องที่อยากให้เราอยู่ที่บ้านของเราเนี่ยในชุมชนนี้อย่างมีความสุขอยู่อย่างสงบอยู่อย่างปลอดภัยอยู่อย่างที่ไม่มีสิ่งใดรบกวนเรา ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรักษาสิทธิที่เราได้กล่าวไปทั้งสองประการนี้ถ้าเราทุกคนช่วยกันรักษาในสิ่งเหล่านี้อินชาอัลลอฮ์ด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์เราก็จะอยู่กันด้วยกับความมีความสุขและไม่ได้เพียงแค่ความสุขแต่มันจะเป็นความดีให้กับเราทุกๆคนและจะต่อยอดไปถึงความดีงามและความสำเร็จในอาคิเราะห์นั่นเองบารักัลลอฮุลีวะลากุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอานีวะอียากุมบิมาฟีมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะลากุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารา الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله พี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลายสิ่งสั้นๆที่อยากจะบอกกับเราในคุตบะห์ที่สองนี้เนี่ยคือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีกล่าวว่าลายุมินุอะฮะดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอาคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิท่านนบีบอกคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ยจะยังไม่เป็นผู้ที่ศรัทธาที่สมบูรณ์จนกว่าเขาเองจะรักต่อพี่น้องของเขาเหมือนกับที่เขารักในตัวของเขาเอง ฉะนั้นเองเนี่ยพี่น้องเราทุกคนรักในตัวเรามากขนาดไหนก็ตามเราอยากให้พี่น้องของเราเราอยากให้ตัวเราได้รับสิ่งที่ดีงามหรือว่าความสุขมากเพียงใดก็ตามเนี่ยเราก็จะต้องหวังที่จะอยากให้พี่น้องของเราเนี่ยเพื่อนบ้านของเราคนในชุมชนของเรา มุสลิมของเราเองเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีงามและความสุขเหมือนกับที่เรารักและอยากที่จะได้รับนั่นเอง قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.